สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในการสร้างบล็อกเกอร์ใน EP ที่ 6 นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการแก้ไขธีมนะครับ ภายในบล็อกเกอร์เรานี่แหละ แล้วก็อาจจะเป็นรวมถึงการ สร้างนะครับ สร้างธีมขึ้นมาใหม่ หรือแก้ไขธีมที่ดาวน์โหลดมานะครับ ก็ดูเวลาก่อนนะครับ เอาละครับก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็มา ล็อกอินเข้าสู่บล็อกเกอร์เรานะครับ ซึ่งจะเป็นหน้านี้ สังเกตนะครับ สังเกตให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะ ดูที่บทความของผมตอนนี้มีทั้งหมด 4 บทความ ซึ่งผมก็ได้สร้างมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อบล็อกเกอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาของบล็อกเกอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อเราสร้างเสร็จแล้ว ซึ่งผมก็มองเลยแล้วว่ามันก็ไม่ค่อยสวยงามอะไรนะครับ ก็เลยถือเป็นโอกาสนี้นะครับ ก็เลยว่าจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีมโดยดาวน์โหลดธีมจากเว็บอื่นนี่แหละ เอามาใส่ในบล็อกเรานะครับ วิธีการนะครับง่ายๆง่ายๆเลย เราก็ มาดูที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า แล้วเราก็ ดูที่อยู่บล็อกนะครับ ว่ามันสัมพันธ์กันหรือยังกับชื่อเราแล้วก็เนื้อหาเรา นะครับ แล้วก็ให้ create ว่า ภาพในหัว ต้อง create ภาพในหัวว่าเราต้องการจะให้บล็อกเราเป็นธีมประมาณไหน เราค่อยไปเลือกธีมนะครับ จากนั้นมาที่การออกแบบ นะครับ ดูส่วนเดิมดูส่วนเดิมนะครับ ส่วนเดิมสังเกตดูให้ดีมันจะเป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหมดูวิธีการตรงนี้ไว้นะครับ ดูวิธีการตรงนี้ไว้ ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ส่วนที่3นะครับมาที่ธีม ทีมตรงนี้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้ว แต่ เรายังไม่มีธีมใช่ไหม วิธีเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับแต่งตรงนี้นะ ก็เป็น คืนค่านะครับ คืนค่า ถ้าเป็นสำรองข้อมูลหมายถึงว่าเราจะดาวน์โหลด เทมเพลตตรงเนี้ยออกไว้เพื่อให้คนอื่นไปใช้ประมาณนี้ครับ ส่วนแก้ไข HTML ก็เป็นการแก้ไขธีมเลย โดยการแก้ไขแบบ HTML นะครับ เปลี่ยนเป็นธีมแบบคลาสสิกรุ่นที่ 1 ก็จะเป็นพวกธีมเดิมแบบนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราต้องไปหาธีมของเราก่อน ค้นหาครับ ค้นหา ถ้าเพื่อนๆยังไม่เจอเนาะ แต่ว่าของผมมีแล้ว ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พิมพ์ไปได้เลย ดาวน์โหลดธีม บล็อกเกอร์ แบบนี้เลย ปั๊บ เห็นไหมก็จะปรากฏขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปหาดาวน์โหลดเอา ในส่วนนี้ผมก็คงจะไม่ได้แนะนำว่าเป็นเว็บไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเป็นเวอร์ชั่นดาวน์โหลดฟรี ก็จะมีส่วนที่ เหมือนกับการใช้งานไม่เต็มเหมือนกับ demo ประมาณนี้ อาจจะมีลายน้ำอาจจะแก้ไขตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไม่ได้ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แนะนำให้ซื้อไปเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะข้ามไปนะ ในส่วนนี้ผมจะข้ามไป แล้วก็ดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว มันจะมาอยู่ในหน้านี้ในส่วนของดาวน์โหลด ก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้ อันนี้คือธีมของผมนะครับ สังเกตตรงนี้นะ XML document นะครับ อันนี้เป็นธีมที่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ คลิกขวา แล้วก็ extract to Solar แบบนี้ นะครับ ถ้าบอกว่า extract here ได้ไหมได้ครับ แต่ว่าไฟล์มันก็จะปนกันไปทั้งหมด แต่ว่าถ้าทำแบบผมเนี่ยมันก็จะเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สังเกตขึ้นมานะครับ มันจะมีไฟล์ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ XML document นะ ธีมตรงนี้นะครับก็จะเป็น ธีมที่เราจะใช้นะครับ สังเกตไฟล์ก็คือ XML นะครับ ให้เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้นะครับ วิธีการนะครับ เราจะใช้เนาะ สมมุติว่า ผมได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้สมมุติว่าเป็นธีมที่ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะ ลบไปก่อนเพื่อความสับสน โอเค จากนั้นไปที่บล็อกของเรานะครับ ปิดออก บล็อกของเรามาที่หน้าเดิมนี่แหละ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ คืนค่านะครับ คืนค่านะ จากนั้นทำการอัปโหลดนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วเลือกที่อยู่ ตรงนี้ นะครับ ก็ Open นะครับ ในส่วนนี้มันก็จะเข้า มาในส่วนของ หน้าธีมที่เป็นแบบใหม่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ คู่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ดูบล็อกนะ เห็นไหม นี่ ธีมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้ว อันนี้คือผม ดาวน์โหลดธีมออกมาจากบล็อกของผมเองนะครับ ก็คือผมสร้างเองผมสำรองไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็เลยมีพวกแบบนี้ของเพื่อนๆอาจจะมีหรือไม่มีก็แตกต่างกันไป แต่ส่วนมากบางครั้งก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มี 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 เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราสามารถ แก้ได้นะครับ แต่ก็จะยากนิดนึงเนาะ นี่ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็กลับไปดูนะครับ กลับไปดูที่การออกแบบตรงนี้ นะครับ การออกแบบ สังเกตนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นี่ เห็นไหมอันนี้คือหน้าเบื้องหลังการทำงานของมัน นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นธีมของผมก็จะเป็นตรงนี้ feed post ตรงนี้ feed post หมายถึง ตรงนี้ นะครับ นี่ feed post ตรงนี้ นะครับ HTML JavaScript นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า โค้ดติดโฆษณาประมาณนี้นะครับ ติดโฆษณาประมาณนี้ ก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นะ ก็วิธีการแก้ไขก็จะมีอยู่ในส่วนนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้ไขตรงนี้ออกได้ ถ้าไม่พอใจเราก็ ลบทิ้งลบทิ้งออกไปก่อนนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับ วิธีการเพิ่ม ผมจะแนะนำ gadget ให้ก่อนนะครับ gadget ตรงนี้ สมมุติว่าเราต้องการส่วนนี้เนาะ slide bar like A ตรงนี้ ก็น่าจะอยู่ส่วนนี้ นะครับ ปึ๊บแล้วก็เพิ่ม gadget gadget จะมีอะไรบ้าง Adsense ตรงนี้หมายถึงเราจะเพิ่มโฆษณา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ สมัคร Adsense หรือว่า Adsense ยังไม่อนุมัติก็มีค่าเท่ากับ x มันก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรายังไม่สมัครก็ไม่จำเป็นต้อง ไปเพิ่ม gadget ในส่วนนี้นะครับ ก็ข้ามไปก่อนได้เลย จากนั้นค้นหาบล็อกเราสามารถเพิ่มได้ เป็นแบบไหนก็ลองเพิ่มเข้าไปเลยแบบนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้ติ๊กตรงนี้นะครับ แสดงค้นหาบล็อกบันทึก จากนั้นค้นหาบล็อกจะอยู่ตรงนี้แล้วกด save ตรงนี้ด้วย นะครับ save เสร็จแล้วก็ดูบล็อกตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีค้นหาบล็อกขึ้นมาเห็นไหมเราก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้นะครับ ในส่วนนี้ จากนั้น Gadget มีอะไรอีกบ้างนะครับ มีค้นหาบล็อกมี HTML JavaScript ตรงนี้น่าจะได้ใช้บ่อย คืออะไรก็คือติดแบนเนอร์ติดอะไรประมาณนี้ที่ผมติดเนี่ย ก็ได้ใช้บ่อยโปรไฟล์อยากให้แสดงไหมที่เก็บบล็อกอยากให้แสดงไหมที่เก็บบล็อก หมายถึงคลังบทความประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นวันเดือนปีไล่ลงไปเพื่อนๆสามารถเพิ่มแล้วก็ไปเล่นดูได้นะครับ ผู้ติดตามเพิ่มรูปภาพก็เพิ่มได้นะครับ ในส่วนนี้ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สถิติของบล็อกมีคนการค้นหาบล็อกที่เท่าไหร่กี่คนกี่คนประมาณนี้ผมเพิ่มให้ดูก่อน เห็นไหมเราสามารถกำหนดได้นะครับ ถ้าไม่กำหนดก็ default ไปเลย ก็ดูบล็อกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เห็นไหมสถิติก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้นะครับ ในส่วนที่มันเป็นธีมของเพื่อนๆเอง มันก็ค่อนข้างที่จะลึกหน่อยนะครับ ป้ายกำกับก็คือแท็ก แท็กคืออะไร คือส่วน ที่จะเป็น ที่เราใส่ในบทความนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมา เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหม ที่จะเปรียบเทียบก็เหมือนกับ ส่วนที่ผมคลิกให้ดูว่าเป็นแท็กโอเคเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค แท็กคือส่วนไหนนะครับ แท็กคือส่วนนี้นะครับ นี่เห็นไหมข้างล่าง เนี่ย เวลาเราคลิกขึ้นไปปุ๊บมันก็จะมีเป็นหมวดหมู่ของมันต่างหากตอนที่เราเขียนบทความโอเคเสร็จแล้วผมลองบันทึกเดี๋ยวผมจะบอก นะ โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วไปที่โพสต์เนี่ยแท็กหมายถึงตรงนี้นะครับเราใส่ตรงไหน นี่เห็นไหมที่เราใส่ตอนที่เราสร้างบล็อกขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแท็กก็เลยจะปรากฏตรง นี้ขึ้นมา ก็สำหรับการแก้ไขก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานแล้วก็ไปศึกษามาเยอะๆผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ตรงนี้อันนี้คือระดับกลางๆแต่ถ้าเป็นระดับที่ยากขึ้นไปหน่อยก็จะมีการแก้ไขธีมแบบนี้นะครับ แก้ไขให้ธีม L เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เนี่ย ในส่วนนี้ผมก็คือผมแก้ในส่วนของ HTML ก็ค่อนข้างที่เยอะมากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการ Copy นะครับ การ อะไรล่ะห้ามคลิกขวาอะไรประมาณนี้ห้ามดาวน์โหลดรูปภาพนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนไปทีละ step step ละกันในส่วนนี้ก็น่าจะยาวแล้วนะครับอันนี้คือการแก้ไขคร่าวๆเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับ ในส่วนของการออกแบบแต่ถ้าเป็นธีมถ้าใครมีความรู้เรื่องการแก้ไข HTML ก็สามารถเข้าไปได้นะครับในส่วนนี้ก็คือพื้นฐานมือใหม่ก็สามารถทำได้นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้ในใต้คอมเมนต์ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ